สวัสดีครับทุกคนเกมใหม่ที่ผมอยากเล่นมานานแล้วตั้งแต่ดูตัวอย่างมา นี่เปลี่ยนตัวละคร วิฉลามน่ารักอะ มีหลายตัวเลยนะ แต่ตัวที่ผมอยากเล่นคือตัวนี้คือเวนอมนะครับ กดก่อนเลยเล่นไงไม่รู้อะกดก่อน
Pick your hero or villain, I'm not judging.
อ้าวต้องเลือกตัวเหรอ ไหนไหนตัวตะกี้อยู่ไหนตัวตะกี้เวนอมนี่ กดก่อนยืนยันก่อนเลยกันงง หล่อเท่ ระเบิด
Thirty seconds before you attack.
อะไรวะ
Get ready.
อ่า อ๋อเหมือนนี่นี่เลยนะ เหมือน Overwatch เลยอะ
Three, two, one. All you need to do is capture the mission area. Got it?
วิ่งอ้อม ก่อนวิ่งอ้อม
Get ready. Here come the bad guys. Spider-Man, watch out! Spirit of the city just faded away.
คนนัวจัด
Looks like the mission area is yours to capture now.
เอาตายแล้ว อะไรวะ
Capture the mission area!
โดนหนึ่งล้มไปหนึ่งดิพี่โดน หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน คุณเลือดได้ไหม ลักลอบลักลอบโจมตี อืมเด้งไปทีนึง เออลงไปสองดิ เฮ้ย หลบก่อนหลบก่อน โอ้โห เค โอ อ่ะต่อเนื่องต่อเนื่องบอกเลยต่อเนื่อง
Or a dagger. Just embrace the light.
ขอบคุณครับ อืมเด้งไปทีนึง อันตีหน่อยหนึ่งทีหนึ่งทีโดนไปหนึ่งที โดนไปหนึ่งหน่วยดิ โอ้ยน็อกไปดิน็อกไปดิ
Just embrace the light.
อืมเป็นไงล่ะ
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
ยึดก่อนยึดก่อน อืมเราต้องเล่นตัวฮิวก่อน
Us against the world!
ใส่ หลบหลบแบบดิจิตอล อืม นี่เราต้องมีเกาะเราไม่กลัวหรอกนี่เป็นไง
Glory is almost yours.
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังอะ วิ่งเลือดจะหมด พอดีเป๊ะ ให้สองเลยให้สองเลยลูกพี่ ให้สองเลยผมบอกเลยว่า ไม่ล้ม อะไรอะไรทอเหรอทอเหรอ อุ้ยทอแทงเข้าทุกว่ะ เราไปดิจิตอล
Here come the bad folks. Their team's capture progress has passed the halfway point.
โอ้โหไม่ไหว ต้องเล่นตัวแทงเอ้ยเราต้องเล่นตัวฮิวต้องเล่นตัวฮิว เอาแล้วทำไมมันไม่ตายแล้ว อะไรนมอะไรนม เอ้ยเดี๋ยวมันชนะโอ้ รอบแรก เล่นเกมตาแรกก็แพ้เลยกู ลานบินแช่แข็ง
Three, two,
มามามา
one.
บวก เลย
All you need to do is capture the mission area.
ว้าวเลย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 
I'll make them pay.
มันไม่มีกดวิ่งเนาะ มันไม่ใช่ ไปยึดก่อนอย่างแรกยึดก่อน
Us against the world! Looks like the mission area is yours to capture now.
เฮ้ย โอ้โหเต็มเลยนม ใครก็ได้ช่วยฉันที เออ
Just embrace the light! Your team's capture progress has passed the halfway point.
เตะมาได้แล้วเตะ เออ
Control seized.
ลุมก่อนลุมก่อนลุมก่อนเลยเออดี
Some kind of spider net here.
เน้นต้องเน้นตัวฮิวก่อนตัวฮิวกับตัวเลือด ตัวฮิวกับตัวเลือดตัวฮิวกับตัวเลือดก่อน
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
อืมยังไง เอ้าไม่ไปยืน หลุดแล้วไอ้น้อง เออถอยถอยถอยดิถอยดิ skill แล้วน่ะ
The area's almost yours!
Defeat was your destiny.
เออกดไปดิกดไปดิเอาดิ เอายันในป้อมอ่ะเอายันหน้าป้อมอ่ะอยู่ไหนละอยู่ไหนละเฮ้ยอะไรวะ เป็นไงล่ะอย่าให้เอาจริง โรงงานซุปเปอร์โซเยอร์ เชื่อมือหมอได้เลยบอกเลย
Four, three,
สี
two,
ทู
one.
ไป
All you need to do is capture the mission area.
ปึ๊บ อ้าวติดไอ้ห่ำเอ้ย
Got it?
From what I hear about this Doom character, I don't think I'm gonna like him very much.
ยึด ที่ก่อนยึดก่อน
Don't mind me. I'm just dying.
เออ ลดลดปริมาณลดปริมาณ
Mechanical spiders.
เฮ้ยเป็นไงล่ะ อย่าเพิ่งไปเล่นตัวหน้า ต้องเล่นตัวหลังก่อน
Area is yours to capture now.
อืม
Hell, sneaking from behind.
เป็น ไง
The mission area is yours.
โอ้โห
Heavy weapons. That's right. Everything is mine.
ตีนะตีเดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยวบอกให้ อ่ะเอามาดิ มาดิหนุ่ม มาเปล่าสาว มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่า
My good deed for the day. Sweet interlude,
อืมไงล่ะ
but not sweet enough.
แทงมันไม่น่ากลัว
We got spider trouble.
ก็เล่น damage ก่อน เอา damage ก่อน
Someone scratch my back.
damage ก่อน damage ก่อน คาบ้าน เอาคาบ้าน เอาคาบ้าน ล็อกไว้ แทงมาอยู่กับฉันนี่
Captured more than half of the mission area.
แทงมาอยู่กับ ฉัน
Keep going.
เอาเอาดิ เอาดิ เอาดิ
A boom of light.
หลบก่อน หลบก่อน นี่คาบ้าน
I'm doing this my way.
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
I'll take that fancy sword now.
กษัตริย์อยู่ไหนกษัตริย์อืมกษัตริย์ เอาก่อน
I am ready to put on a show!
เลย
Those little spiders pack a punch. Be careful.
ไม่ออกเหรอ ออกเปล่า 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 ล็อกดิรากษัตริย์เหรอ กษัตริย์เหรอ เอา เอาดิ เอาดิ
Double K O!
เอ๊ะไปไหน ล็อกก่อน ไปไหนแล้ววะ อย่าบอกวิ่งไปนู่นอ่ะ
Someone scratch my back.
ล็อกก่อน นี่ เอ๊ะ อืมอืมอย่าให้ฉันเอาจริง บอกเลย
Another epic victory! Big
จีจีจีเป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าตัวตึง บอกแล้วว่าตัวตึง แมตช์แรกนะเนี่ยเล่นแบบไม่เป็น ภาพสวยจัดเลยอะ
thirty seconds before you attack. Get ready. Four, three, two, one.
วันไป
Don't forget, securing the mission area is your top priority.
เฮ้ยเราอย่าไปเล่นตัวแทง อุ้ยอืม มาแล้วนม
Closer to saving the world.
Be strong together. A nice deep breath.
อะไรวะ อ้าวอ้าวอยู่คนเดียวก็โดนดิอ้าวอยู่คนเดียวก็โดนดิ ล็อกไว้แล้วผมล็อกไว้แล้วผมล็อกไว้แล้ว
Enemies on approach.
เอาหรอ แทงอย่าไปเล่นแทงเล่น อ้าวไม่มาเลยเหรอเอามาสิมาสิ
Help get that vehicle to its destination.
เปิดเหรอเปิดเหรอไอ้นี่มันแทงหรือเปล่าอ่ะตัวเนี้ย มันดูถึกอยู่นะเลือดเยอะอ่ะ ที่เห็นมีซ้ายตัวนึง บอกเลยเติมก่อแล้ว มันแทงหรือนักเวทวะ แทงนักเวทไม่รู้เอาก่อน
Pulse charge!
อืม เราต้องเล่นทีละตัวเล่นทีละตัวเล่นทีละตัวอุ้ย เออมันไม่ <laughs> มันโดดสูงจัง มันคิวพุ่งเขาเนี่ย เฮ้ย
What do I hit next? I'm taking requests.
You're halfway there. Keep going.
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพี่บวกให้
Don't mess with the amazing Spider-Man!
ล็อกไว้แล้วผมล็อกไว้แล้ว เราแบบดิจิตอลนี่เป็นไง งงเลยดิงงเลยดิเตะไม่โดนงงเลยดิ
To victory!
ขอยิ้วหน่อยขอยิ้วหน่อย ยิ้วหน่อย
This is real firepower!
เฮ้ยมันติมันติ
Tremble before
โอเค
气贯长虹
เฮ้ยจะตายจะตาย อ้าวปุ๊บอืมด้วยความรวดเร็ว เร็วๆตีตีจ๋ามาเร็วๆ โดนไปหนึ่งทีดิโดนไปหนึ่งที เฮ้ย เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ อ๋อโดนฉลฉลามจ๋า พากูไปไหนนี่ อืมเก็บก่อนเก็บคนหลง มาแล้วลูกจ๋า วับ
Almost there. Don't turn back now.
อ๋อมันปีนได้ด้วย อะไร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 โอ้ยเจ็บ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  อ้าวชิบหายติด
Nothing like seeing her form live.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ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 เพิ่มเกาะกัน ดีเอา
What do I hit next? I'm taking requests.
ตีนี้ก่อน เอ้ยไกลๆอืม เฮ้ยมีฮักด้วยเหรอเมื่อกี้ไม่เห็นฮักเลยอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าวอะไรหนู อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เอาปะล่ะ อืมอืมยิงเหรอยิงอยู่ข้างหลังเหรอยิงอยู่ข้างหลังเหรอ ยิงเหรอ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 
Don't mess with the amazing
เราหลอยเราหลอย เอาดิเอาดิโดนหัวไปดิโดนหัวไปดิโดนหัวไปดิ
Rockets
มาแล้วนม
Turn around, they're on your back.
ล็อกก่อน อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า โอ้ยลืมก่อน
Get that vehicle moving again!
มาแล้ว
I have found more lost souls.
Let's deliver this essence and get off this slime ball.
อืม อืม
Anyone say fireworks?
อะไรไม่รู้อะ
Oh no! Look behind you! Gather round!
อืมล็อกก่อนล็อกก่อน
It pleases me to be helpful. Down to thirty seconds!
โดดเหรอชอบโดดเหรอเดี๋ยว โดดเหรอโดดเหรอโดดก็ได้ดิโดดก็ได้ โดดก็ได้เอาที่
Rise, my friend!
เอออันติใส่ไว้อันติใส่ไว้ อืมมา
We're headed beneath the surface. Follow me.
เรียบร้อย
Keep up the momentum.
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มตะกี้หลายทีแล้วนะ เอาไปสไน สไปเดอร์แมนเหรอสไปเดอร์แมนเหรอสไปเดอร์แมนเหรอ เอาเปล่า
Amazing how a world can create such beauty, yet can hide such danger beneath its mimicry.
ยืนให้ยิงด้วยเอาดิ
Aim!
ยุ่งโย
I am wounded. Who will help?
Punish yourself some kind of turret.
อุ้ยตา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 ย กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
Chin up.
This is how we prevent Noah's return to power.
That's it! Don't let anything stand in your way.
ได้ ทำไมทำไมล่ะ ทำไมล่ะ
Don't mess with the Amazing Spider-Man!
เฮ้ยโดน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 เออเกือบแล้ว
Only sixty seconds left.
อืมอืมทีหนึ่งดิหลายทางนะหลายแล้วนะหลายแล้วนะหลายแล้วนะ
Firepower!
อ่ะ เขาฮิวไม่ฮิวผมอะอ๋อโดนบังโดนบังแหละก็เลยฮิวไม่ได้ไง
Down to thirty seconds. I
ไอเอมพูด
Pulse charge! Fire! Focus coming up behind.
The final ten seconds.
โอ้เจ็บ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 หาพื้นที่ก่อนหาที่ฮิวก่อน
I like the cold. Encore. We'll have to keep fighting until we have a winner.
มาแล้วลูกจ๋า
Be strong together. Beware. An enemy.
อู้ดาบวะดาบดาบวะไปไหนแล้ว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 อืมเป็นไง
Round.
โอ้ยรำคาญมึงเหลือเกิน
Judge, jury, executioner!
โอ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยอันติเขาแรงจัดเลยอ่ะ
Judge, jury, executioner!
Well, you can't expect to win them all.
แพ้ เกินตีแม่งแรงเลยเวลสามแล้ว วันนี้ก็มาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นใหม่ ใครอยากเล่นด้วยก็ทักมาขอเล่นด้วยกันได้นะครับ จะได้เป็นทีมขอบพระคุณมากครับ